Hi สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam ก็เนาะอือฮะคือ ก็อยากจะมา บอกทุกคนว่าแอมมี่โสดนะ เออ ก็คืออยากออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย อยากบอกให้ทุกคนรู้ เออฮะว่าโสดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เห็นมีแฟนมานานใช่ไหมมันเงียบไป ก็วันนี้มาโซเชียลให้ดูแล้ว อือฮึ ก็แล้วก็มีคนเขาฝากให้ทำหน้าลิง ก็จะทำให้ดูนะ โอเคปะ ทำให้แล้วนะ ก็ จะบอกเพื่อนๆว่าโสดนะคะ ยังไงก็ทักกันได้ไม่กัดเนาะอือฮะ แล้วก็ ใครที่บอกว่าเหงาๆเศร้าๆเซ็งๆก็ทักมาเล่นแบบแอมได้นะ แอมไม่ยิง ทักมาได้ตลอด เออ ก็ไม่ว่ากัน ไม่หยิงไม่ต้องกลัวว่าจะอะไรอย่างนี้นะ เออ แอมก็เหงาเหมือนกันเศร้าๆเซ็งๆเพื่อนๆคนไหน ผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อยสตรีมีครรภ์อะไรก็ทักมาได้หมดนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย